สวัสดีนะวันนี้ จะมาสอนเอ้ยสอนเลยสอนภาษาญี่ปุ่น ถึงตัวโฮ มาตัวที่ หนึ่งกันเลย ตัวที่หนึ่ง นะ วิธีการเขียน เขียนไงเขียนไปทางนี้ เขียนลง แล้วก็เขียนแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ ยากมากยากมาก อ่าตัวนะนะ โอเค กล้องมองไม่เห็น นี่ ตัวนะ ตัวนี้ นุ อ่าเขียนไม่ตรงนะฮะ เนะ เนะ อ่าฮะ เนะเนะ คลิปหน้าสั้นไปเราน่าจะต้อง ยาวๆนะคลิปนี้เนี่ย ทะ เอ้ยนะนินุเนะ ต่อไปก็เป็นเนะเนะและอะไร เนะแล้วก็โนะอ่าโนะโนะตัวโนะ โนะ เขียนแบบนี้ เหมือนดอเด็ก ตรงนี้มีหัวดอเด็กเป็นแบบนี้ อ่า แตกต่างกันนะ ตัวโนะกับดอเด็ก แล้วแบบ เขียนไงก็ได้ เขียนดอเด็ก เขาไม่รู้หรอกนะ ตัวต่อไป ตือเอ่ย คือตัวฮะ ฮะ ฮะ อืม ตัวฮะเนี่ย วิธีการเขียนเนี่ย เขียนยังไง วิธีการเขียนเขียนแบบนี้ก่อน แล้วก็เขียนแบบนี้ ฮะ ต่อไปตัวฮิ ฮิ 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 วิธีการเขียนเขียนแบบ ยูอ่ะ ต่อไป ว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  ลองอ่านดูฮะ ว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  อ่านี่ฮะ ต่อไป เอ้ย ฟุ ยังไม่ได้เขียนเลยเอ้า ตัวฟุเนี่ยเขียนแบบนี้ เอ้ย ตรงนี้ไม่มี แต่สมุดตำราบางเล่มฮะ เขียนเลขสาม แบบนี้ก็ไม่ผิดนะ คือเขียนได้ อ่า บางคนฮะ ตำราบางเล่มก็ทำแบบนี้แหละ นะคะ ตำราบางเล่มทำไมต้องเขียนผิดเนี่ย เสียงดังหน่อยค่ะตลบ โอเค วแบบนี้เนี่ยเขียนตามหลักเลย ให้ถูกนะ ตัวต่อไปตัวเฮ วิธีการเขียนตัวเฮเขียนแบบนี้ฮะ เฮ้ยเนี่ย หลังคาบ้านนั่นแหละฮะ แต่ไม่เท่ากันนะ เออ เท่ากัน ทำไมอ่ะ ไม่สบายนะฮะช่วงนี้ ตัวเฮวิธีการเขียนตัวเฮ ราคาบ้านไม่เท่ากันนะ ไม่เท่ากัน แบบนี้นะ และอันสุดท้ายก็คือโฮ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  โฮ ใช่ นี่ฮะ ต่อไปตัวมะ ตัวมะวิธีการเขียนนะฮะ เขียนง่ายนะฮะต้องพูดอีกแล้วโอเค นี่ครับ โอเคฮะต่อเลย ตัวมิ ตัวมิเนี่ยวิธีการเขียนเนี่ยเขียนอย่างไร งงไหม อ่ะอ่ะ เหมือนมีหางใช่ไหมแล้วก็ตัดหางจระเข้ออก อะไรแบบนี้ฮะ ต่อไปตัวมุ มุ วิธีการเขียนตัวมุเขียนไงเขียนแบบนี้ อ่าเขียนแบบนี้ แบบนี้ไม่ได้นะต้องเนี่ยแบบนี้ไม่ได้ เขียนแบบนี้ ลงมาก่อนแล้วก็ นะตัวมุ ตรงนี้ไม่ต้องแข็งก็ได้ โค้งๆไปเลย ต่อไปตัวเมะ นี่ฮะตัวเมะ นี่ว่าเมะฮะเมะ เมะอ่ะ ตัวต่อไป ตัวโมะ นี่ฮะ ขีดขีดลบ อ่ะฮะนะ ฟฟฟฟฟ มาเล่นเกมกันดีกว่า ตัวนี้ตัวอะไร ตัวนี้ตัวอะไร นะ มิ นุ ฮิ นุ โม โฮ ลองเร็วฮะ ฮิ นุ นุนุ โม หรือโมอ่าจะได้ อ่ะขอเป็น อันสุดท้ายก็แล้วกันนะ ตัวแรกยะ ยะเขียนแบบนี้ ตัวยิในภาษาญี่ปุ่น ไม่มีนะ ยิในภาษาญี่ปุ่นไม่มีอ่า ต่อไปก็เป็นตัวยุ โอเค นะตัวยุ ตัวเยะก็ไม่มี ข้ามมาตัวโยะเลยฮะ วันนี้เราเรียนนะนินุเนโน ฮะฮิฟุเฮโฮ มะมิมุเมโม ยะยุโย นะฮะ ใช่ครับ นั่นแหละแหละ นี่ เสร็จแล้วนะ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนแหละ เรียนกี่ตัวแล้วเนี่ย สิบแปดตัววันนี้ สิบแปดตัว โอเค ทบทวนกันอีกนิดนึงนะวันนี้ โยยุยะ พูดตาม สามครั้ง โยยุยะ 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 โมมิมุมิมะ โมเมมุมิมะ มะมิมุมิเม มะมิมุมิ อันนี้ไม่ใช่เม อืมรอกันนิดนึงนะเกมอะนะนินุเน โน ฮะฮิฮุ ฮะฮิฟุเฮโฮ มะเมมุโนะ ต้องพูดความจริงนะ ใครพูดตามก็ผิดไปแล้วนะ ก็เป็นมะมิมุเมโม บางคนก็พูดตามนั่นแหละ ก็เล่นเกมไป โอเค สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บาย